นี่ค่ะทุกคนอันนี้คือตื่นเช้าขึ้นมานะคะที่พักของเราจะมีระเบียงด้วยนะ
ใช่ค่ะ เงียบสงบมาก
ใช่เงียบมาก เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังดีกว่าเออ เช้านี้นะคะ เราจะไปไหนนะ
ไปตลาดเช้ากา
ตลาดเช้าตลาดท้องถิ่นนะคะ ของเชียงรายดอยแม่สลองที่นี่
ไปกาด ไปกาดเจ้า
เจ้า เดินไกลไหมอะ
นี่คือตลาดท้องถิ่นเหรอคะ ก็ที่วันเราไปเซเว่นกันนั่นแหละค่ะเราก็เดินขึ้นเนินอีกสองร้อยเมตรนะคะ
อืมเนินสูงนะเอาจริง
โอ้อยู่บนเขาค่ะไม่ต้องกลัวความสูง ทุกทุกจุดคือความสูงค่ะบนเขา
โอเค
ต่อจะกลับไปเรื่อยๆนะคะ
เนาะเส้นทางนี้มันเขามัน
โอ้ดูดิคะดูวิวด้านข้าง
ใช่สวยมากทุกคน
เรากินกันใน
มาถึงแล้วนะคะตลาดท้องถิ่นของเรา
รากหอมชูขาวๆเห็นไหมที่เมื่อวานเรากินข้าวซอยแล้วมันจะมีผักดองมา ได้ให้เห็นขาวๆในผักดองเนี่ย เป็นรากหอมชู
ใช่ครับ ที่ต่างเกวครับ
รสชาติมันเหมือนชูรสบ้านเราอ่ะใส่กับข้าวใส่อาหารแล้วมันก็จะออกรสชาติหวานๆนิดๆก็มีความหอม
อืม
เราเห็นตามข้างทางเราคือดอยแม่สลองมาที่เขาปลูกอยู่ข้างทางเป็นต้นเหมือนกับต้นหอมอ่ะแต่กิ่งใหญ่ๆอ่ะนี่แหละหอมชูโดยมากเขาจะกินรากกันต้นเขาก็กินื
อ ม
แต่รากเอาไปทำเป็นเหมือนกับสารชูรสอาหาร
โอเค อืม ไปกันต่อนะคะ ซื้ออะไรกินกันดีพวกเรา
ใช่ก็จะจะจืดๆหน่อยนะ
นี่คืออาหารท้องถิ่นนะคะ ของตลาดเช้าที่นี่นะคะ อันนี้เป็นซาโมซา อันนี้เป็นหมี่นะคะ ก็คล้ายๆหมี่ซั่วนะคะ แต่เส้นเขาจะหนากว่านะคะ ก็ปรุงรสนะคะ ใส่พริกใส่ถั่วใส่ผักชี แล้วก็ห่อด้วยใบตองนะคะ ชอบตรงที่ว่าเขาห่อใบตองเนี่ยแหละ และอันนี้ก็เป็นนะคะ จะเรียกว่าอะไรล่ะ ต้มต้นอ่อนถั่วลันเตาค่ะ เพิ่งจะเคยเห็นเนี่ยแหละค่ะ อารมณ์มันเหมือนโจ๊กบ้านเรานะคะ ก็ใส่ผักใส่เครื่องปรุง นะคะ ก็อร่อยดีนะคะ รสชาติก็จะจีนๆหน่อยอะเนอะ เขาก็ทำแบบเป็นก้อนด้วยนะคะ ลองดูกัน
ตามเอาไปตามผสมกับงา แล้วก็เอามาเอามาปั้นให้เป็นแผ่นๆแล้วก็เอามาปิ้งหรือมาจี่ไฟแล้วมันก็จะกรอบๆโรยน้ำตาลอ้อย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเลยเนี่ย
บางที่ที่ที่แม่ฮ่องสอนจะใส่น้ำตาลเคี่ยวเอาน้ำตาลเคี่ยวใส่แล้วก็โรยงาแต่ที่นี่ใส่น้ำตาลอ้อยแล้วแต่ว่าใครจะปรุงแบบไหนแต่ว่ากรรมวิธีในการทำแล้วก็ขั้นตอนการทำเหมือนเหมือนกัน
อืม
เอ่อเอาข้าวเหนียวข้าวเหนียวที่เป็นข้าวเหนียวดำท้องถิ่นอ่ะเอาไปตำด้วยครกไม้ แล้วก็บางบางที่จะใส่งาลงไปเลยแล้วคลุกแล้วก็ตำให้มันเป็นเหนียวเหนียวแล้วก็เอามาปั้นแต่บางที่จะตำเฉพาะข้าวแล้วก็เอามาปิ้งก่อนแล้วก็โรยงา
เอาอันเร็วเหรอเจ๊
ทั้งสองอัน
โลหกขีดแค่โลครึ่ง
เนี่ย ทำไม่ได้ค่ะทำเลยค่ะทำเลย โรยนมอ๋อนมเหมือนโรตีอ๋อ
ทำเหมือนโรตี
feel นั้น
แต่อันนี้คือ feel ธรรมชาติคือใส่น้ำตาลอ้อย
หนึบหนึบเออท้องถิ่นเลยนะ
ภาษาจีนเรียกว่าอะไรนะคะเจ๊
สวยจริงเปาค่ะสวยจริงเปา
สวย สวยจริงเปล่านะคะก็คือซาลาเปานึ่งน้ำเป็นภาษาจีนยูนานนะคะ
ค่ะสวย ทอดน้ำ ค่ะ
อะไรนะพี่โอเค
ซาลาเปาเหรอค่ะก็เหมือนแป้งซาลาเปาทั่วไปนั่นแหละค่ะแต่ก็คือไม่ได้นึ่ง
แล้วก็เอามาไม่ได้นึ่ง
ใช่ค่ะ
ใช้วิธีการ
ก็คือใช้จี่จี่เสร็จแล้วก็ใส่น้ำค่ะ
จี่ ใส่น้ำ
ใช่ค่ะ
เป็นการเอาแป้งซาลาเปาที่เราปั้นกันเนี่ยแล้วก็แทนที่จะไปนึ่งเหมือนที่เรากินกัน
ใช่ค่ะ
ก็เอามาจี่กระทะแล้วก็ใส่น้ำ
อืม
ใช่ค่ะเดี๋ยวรอดูได้นะคะค่ะ
ที่เขาทอดเสร็จแล้วสักพักหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ทอดนานไหมกว่ามันจะสุกอะคะ
ประมาณสิบนาทีค่ะถ้าไส้ไส้ไส้หวานนะคะแต่ถ้าไส้ไส้ไส้หมูอย่างเงี้ยก็ประมาณสิบห้านาที
ประมาณสิบนาที อ๋อ พอฉีดแล้วเดี๋ยวก็ใส่น้ำทีนึง
ใช่ค่ะ
ตอนจี่ต้องใช้น้ำมันไหมพี่
ไม่ไม่ไม่นิดนึงค่ะทากระทะด้วยแล้วไม่ติด
ก็ใส่น้ำลงไป
อืมประมาณนี้ โอ้ยร้อนเลยอ่ะ
ถูกแล้วนะคะ
แล้วก็ปิดไว้สิบนาที
ค่ะไปเลยค่ะ
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมคะอ่า
อ๋อ
คอยเติมน้ำค่ะประมาณสี่รอบ
ก็คือคอยเปิดดูแล้วก็เติม
ค่ะใช่ค่ะ
อืมกรรมวิธีเป็น
ถ้าสมมุติไม่มีไอออกมาเนี่ยแสดงว่าน้ำแห้งแล้ว นะคะ
อืมก็ต้องคอยดู
อ๋อ
ใช่ค่ะใช่
รอบนึงประมาณกี่นาทีใส่น้ำรอบนึงแป๊บนึง
ก็แห้งก็ใส่เลยไม่ไม่คือกะเอาเลยค่ะใช่ค่ะ
เราสังเกตดูใช่ไหมคะ อ๋อนี่คือไส้ของมันใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ ไอเหลืองๆแล้วก็เป็นไส้ไก่นะคะแล้วก็ดำๆก็คือไส้ถั่วแดง
อันนี้ไส้ไก่ ขออนุญาตดูได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ ไส้หมูหมดแล้ว
โอ้ไข่หมูหมดละอันนี้ไส้ไก่
แล้วไส้ไก่
อันนี้ไส้ไก่นะคะสีจะเหมือนไส้กะหรี่ปั๊บมากใส่ผงกะหรี่ด้วยใช่ไหมคะใช่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็อันนี้จะเป็นถั่ว
ถั่วแดงค่ะ
อ่ะเปิด
เห็นนะคะ ชิบ มันจะมันนิดนึง ไออันนี้จะเป็นถั่วแดง
ตัวนี้เป็นมะพร้าวนะคะแล้วการนี้เผือก
ถั่วแดงอันนี้เราเอาไป
เอาไปกวนค่ะค่ะใช่
เคี่ยวเอากวนใช่ไหมอ๋อไปกวน
อืม
ถั่วแดงแช่เราไปกวนใส่น้ำตาลเลยไหมคะ
ค่ะ
ใส่น้ำตาลใส่อะไรไหมคะ
ไม่ใส่ค่ะ
อ๋อเป็นถั่วแดงล้วนๆอ๋อ
ค่ะใช่ ตัวแดงล้วนๆร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะตัวนี้ไม่มีส่วนผสมอะไร
โอเค นี่ถั่วแดง
ดีเนาะ
อันนี้จะเป็นมะพร้าวนี่ไม่ต้องเปิดเนาะกล่องมันๆเปิดยากเป็นมะพร้าวเหมือนไส้หน้ากระฉี่มะพร้าวคั่วๆหน่อยตัวนี้จะเป็น
ใช่ใช่ใช่ อ่ะมะพร้าว อันนี้เป็นอะไรอ่ะหมูหยองเหรอ
เป็นเผือก
หมูอ๋อหมูเผือก
เป็นเผือกเผือกกวน
อ๋อเผือกกวนโอ้เขามีหลายไส้ห้าไส้
อ่า หมูหมดแล้วอันนี้หมูหมูหมดแล้ว
ขายดีนะ
ใช่แล้ว
เออเลิศ
ซาลาเปาทอดน้ำนะคะเป็นสูตรไต้หวัน
จ้ะ
หากินที่ไหนไม่ค่อยได้เหมือนกันเพราะว่าไปมาหลายที่ก็ไม่ค่อยได้เจอ
เนาะ
ส่วนมากก็เจอ
อืม อร่อยมากทุกคน คือมันเป็นอารมณ์ที่จืดๆเหมือนจีนนะ แต่มันก็แบบเข้ากันได้อะจริงๆ ไส้หมูวุ้นเส้นข้างในนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ อีกที่หนึ่ง
วัดห้วยปลากั้งค่ะ
พันถ้วยปลากั้ง
เป็นวัดที่สร้างขึ้นมาจากแรงศรัทธาของชาวบ้านแล้วก็ของอาจารย์สบโชคนะคะผู้
ได้ไหม อ่าดู
ริเริ่มแล้วก็ทำพื้นที่ตรงนี้ให้สวยงามแบบนี้
สวยจริงๆนะทุกคน
สวยมาก
นี่คือตรงส่วนไหนคะ
วันนี้คือจุดแรกที่พระอาจารย์สบโชคได้มีการริเริ่มให้ให้สร้างที่นี่ก็คือเจดีย์เก้าชั้นตอนแรกที่มีก่อนการสร้างมีเกิดจากการนิมิตและฝันเห็นองค์เจ้าแม่กวนอิมในช่วงแรกที่ที่เอ่อมาจำวัดที่นี่แรกๆก็เริ่มแบบคิดแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงเงิน เงินทุนก็ไม่มีด้วยความศรัทธาของชาวบ้านและด้วยความที่ท่านเป็นพระที่
อ่าฮะ
ไปในแนวที่ช่วยเหลือชาวบ้านด้วยกัน มีให้ดูดวง
อ่าฮะ
แต่เป็นการดูดวงที่ไม่ได้งมงายดูดวงแบบว่าแนะนำชีวิตแต่ละคนที่เข้ามาบอกว่าแนะไปแล้วชีวิตชาวบ้านดีขึ้นรู้สึกดีขึ้นอะไรขึ้นก็มีเงินแรงศรัทธาเข้ามาสนับสนุนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจน
อืม
ความดังตรงนี้ของอาจารย์สมโชคดังไปถึงเมืองนอกก็จะมีในหัวมีเจ้าสัวต่างประเทศเนี่ยจากฮ่องกงจากสิงคโปร์เข้ามาร่วมทุนขึ้นไปดูข้างบนข้างบนเป็นที่ประดิษฐานของเอ่อพระ
โอ้
หลายๆรูปหลายๆลักษณะอยู่ข้างบนเราขึ้นไปดูกัน
อ่าฮะ อ่าโอเคไปไปกันค่ะ ไปเราไปไหนคะ
หมดไปจะไปอีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่จะเรียกว่าเป็นไฮไลท์ด้วยเพราะว่าเป็นการองค์เจ้าแม่กวนอิมที่สูง ประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าชั้น
อือหือ
ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปอยู่ด้านหลังเราแพขึ้นไปนะคะ ก็เป็นสีขาว หลังทำเป็นจุดชมวิวขึ้นไปชมวิวด้านบนจะมองเห็นเมืองทั้งหมดของเชียงราย
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ อ่ะเป็นไงคะแม่ถึงแล้วใช่ไหม
เออถึงแล้วนั่งรถวนจากข้างล่างขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเราจะขึ้นลิฟต์จากด้านล่างองค์ฐานเจ้าแม่ขึ้นไปถึงข้างบนเห็นช่องช่องเขียวข้างบนไหมใช่เดี๋ยวดูไปชมวิวข้างบนแล้วก็ไปดูประติมากรรมด้านบนกัน
นี่รถวน อืมสูงมาก อ๋ อ โอเคไป ไปค่ะ สงบร่มเย็นมาก
นะครับติดต่อซื้อตั๋วด้านข้างนะครับท่านละยี่สิบบาทนะครับ
อะไรยี่สิบบาทด้วยนะ ซื้อตั๋ว
ซื้อตั๋วเป็นค่าบำรุงลิฟต์นะคะในการดูแลค่าน้ำค่าไฟต่างๆ
อันนี้ อ๋อ ต้องนั่งลิฟต์ด้วยนะคะทุกคน
นั่งลิฟต์ขึ้นไปนะคะตึกยี่สิบห้าชั้นจะเดินไหมคะ
อ๋อไม่ค่ะยี่สิบห้าชั้นไม่ไหวค่ะ
อ๋อไม่นะคะ
โอเค งั้นซื้อตั๋ว อ่าชำระเงิน ไหนขอดูตั๋วหน่อย
อ่าตั๋วขึ้นลิฟต์นะคะ
โอ
คนละยี่สิบบาทนะคะไม่รวมค่าน้ำค่าไฟวัดนะจ๊ะปลา
้ยี่สิบบาทเออเนาะทำบุญร่วมกันทำบุญนะคะ ถ้าใครมานะ
ปลาก้างค่ะปลาก้าง
อ๋อ นี่ไง
ที่มาของปลาก้างนะคะ เพราะว่าอะไร ปลาก้างหรือปลาก้างทางภาษาเหนือนะคะเป็นปลาน้ำจืดชนิดหนึ่งอยู่บริเวณนี้แต่ก่อนเป็นเลี้ยงแม่น้ำกกก็จะมีปลาแบบประเภทนี้อยู่ในในแม่น้ำ
อ๋อ แล้วตัว
ตอนนี้ตอนนี้ไม่ค่อยเห็นแล้ว
ตัวปลาอยู่ไหน
น้ำมันแห้งหมดแล้ว
อ๋อ นี่ไง ตัวปลาอยู่นี่
กินได้ไหมอ่ะกินไม่ได้
เห็นไหมอ่ะ โอ้ยนี่บาปกรรมมาพูดถึงเรื่องกินแล้ว
เออในวัดด้วย
เออ อ่านี่เราก็รอลิฟต์นะคะ อุ้ยแต่งตัวสวยงามมากทุกคน เขาแต่งตัวเลยนะ คนบริการลิฟต์ เออ อ่าเดินเข้าไป สามคนนะคะ อ่า โอเค อ่ะ ขึ้นมาแล้ว ในชีวิตไม่เคยใส่ถุงเท้าที่ขึ้นลิฟต์เลย
เชิญชมบารมีเจ้าแม่กวนอิมตามทาใสค่ะ
โอ้ ปิ้งปอง
เชิญชมตามอัธยาศัยค่ะชั้นยี่สิบหกจะมีบันไดทางขึ้นทางด้านซ้ายมือนะคะ
ค่ะ
ชั้นยี่สิบหกจะมีบันได
เออมาดูนี่ของนี่ก่อนประตูประตูนะ
ประตูมาตรงคือบันไดที่สามของเจ้าแม่กวนอิมค่ะ
ดูนะ ค่ะ
หน้าขาวของเจ้าแม่นะคะ
โอ้ยสุดยอดมากอะทุกคน อันนี้คือ
จากที่เราเห็นจากด้านนอกมามองขึ้นมาจะเป็นช่องที่เป็นเออดวงตาของเจ้าแม่กวนอิมมองลงไปด้านล่างนะคะ นะคะบริเวณด้านหน้าวัดที่เราขึ้นมาเดี๋ยวเราจะเดินลงบันไดกันไปเราเราขึ้นรถมาจากนู้นใช่ไหมเดี๋ยวตอนกลับจะเดินบันไดลงไปไหมคะ
ใช่
เดินลงไหมไม่ต้องขึ้นรถ
เออ ไม่โอ้ขึ้นดี เออ ขึ้นดีกว่านะ คิดหนักนะ
เออบันไดไม่กี่ขั้นเอง
โอ้ไม่กี่ขั้นเองคำว่าเองด้วยนะ
นะคะ
ใช้คำว่าเองด้วยนะ
เองค่ะ
อืม
นี่ทำจากอะไร
เป็นปูนปั้นธรรมดานี่แหละลงสีแล้วก็ลงกระจก
โอ้สวยมาก
โหจริงๆ ทุกวันนี้มันน่าจะยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะยังมีตกแต่งเพราะอันนี้มีมาติด โบคริสตัลตัวกระจกเนี่ย มีแต่ก่อนมาแรกๆมันจะเป็นสีขาวๆมาทำเป็นสีขาวก็เนี่ยยังไม่ได้มีลายสีชมพูแบบนี้ ก็คิดว่าเดี๋ยวน่าจะมีตกแต่งเนี่ยลายสีสีอันนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆชุด
อ๋อที่เป็นสีแดง
พอชุดแรกๆที่มาตอนทำเสร็จจะเป็นสีขาวไปเลยแล้วก็ประดับแค่มุกขาวไอ้ไอ้ตัวเพชรขาวอันนี้ก็เริ่มแล้วเริ่มมีแต่งสีชุดแต่งสีมังกร คิดว่าคงน่าจะทำไปเรื่อยๆอันนี้สมมติชมพูแล้วก็มีสีส้มสีเหลือง
นี่คุณพ่อคุณแม่เจ้าแม่กวนอิมเหรอ
ไปลองอ่านประวัติดูได้
ใช่
ก็จะเป็นปางต่างๆคิดว่าจะดูจากตัวรูปองค์รูปปั้นแล้วเนี่ย ก็จะเป็นปางต่างๆในสมัยต่างๆของเจ้าแม่เจ้าแม่กวนอิมเปรียบเหมือนพุทธพุทธเอ่อพระโพธิสัตว์เหมือนพระพุทธเจ้าของเราจะมีแต่ละปางปางที่เสวยสุขเสวยทุกข์แล้วถ้าเรารู้เรื่องของประวัติพระพุทธเจ้าก็จะมีช่วงที่พระพุทธเจ้าเองที่มีเอ่ออะไรนะที่มีลูกอ่ะ
เอ่อใครนะ
ที่ให้ลูก ให้ลูกกับชูชกไปไปบริจาคลูกบริจาคเมียน่ะแล้วก็อันนี้คือเป็นการที่
โอ้ปน
ที่ที่พอจำได้นะแต่ว่าไม่ไม่ได้ดูนานแล้วเจ้าเองจะมีตอนช่วงที่ช่วยพ่อช่วยช่วยช่วยเมืองมีการเอ่อตัดแขนสองข้างเพื่อที่จะแบบ ให้บริจาคให้กับทำเขาเรียกอะไรนะ สังเวยให้กับ
เอาไว้ให้กับใคร
กับกับทุกทุกทุกเขาเรียกอะไรนะเป็นเหมือนกับเวรกรรมที่ได้รับอะไรเงี้ยจำประวัติไม่ได้คร่าวๆแต่ที่เคยดูในทีวีที่ไม่เคยเอามาฉายเนี่ยมีการเสียแขนแล้วก็มีการที่แบบ
อืม
ยอมตาบอด ช่วยพ่ออะไรเงี้ยต้องลองดูประวัติอีกทีเพราะว่าไม่ไม่ได้ดูประวัตินานมากแล้ว
ประวัติของใครของเจ้าแม่
ขององค์เจ้าแม่กวนอิมเลยใช่ ก่อนที่
เอา search หาเหรอ
จะบรรลุเป็นเป็นพระโพธิสัตว์อะก็คือผ่านทุกขั้นอริยามาหลายๆประเภทเหมือนกัน
อืมไป ชั้นต่อไปกัน เดินเข้าไปนะคะ เดินเข้าไป
ชั้นนี้ก็จะเป็นชั้นสูงสุดก็คือสันนิษฐานว่าแรงศรัทธาที่สร้างชั้นนี้แล้วก็มีสถานของของของรูปปั้นต่างๆเนี่ยเป็นในชั้นที่องค์เจ้าแม่กวนอิมเนี่ยบรรลุแล้วเป็นในชั้นของเทพแล้วที่ที่ได้บรรลุธรรมเป็นเทพเป็นเทพแล้ว
จุดหมายต่อไปของเราค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
วันนี้วันนี้เราตระเวนวัดนิดนึงนะคะ ออกจากวัดห้วยปลากั้งมาจุดหมายก่อนที่เราจะเข้าเชียงรายอีกวัดหนึ่งคือวัดร่องเสือเต้นอ่าวัดร่องเสือเต้นแต่ที่เราเข้ามาจริงๆในส่วนของตัวประวัติก็ไม่ได้มีอะไรมาก เป็นการสร้างวัดจาก สลานกสลานกเป็นศิลปินชาวเหนือ อ่าเกี่ยวกับทำเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมในส่วนของตัวประติมากรรมนะคะเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัย รู้จักแล้วเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะอาจจะได้ไปวัดร่องขุ่นวัดสีขาวของเรานะคะ The White Temple นะวันนี้เราเข้าเป็นวัดสีน้ำเงินของอาจารย์สลานก หลักๆเข้ามาในการทำ ด้วยความที่ อาจารย์มองเห็นว่าเออของอาจารย์เฉลิมชัยมีวัดสีขาวแล้วใช่ไหมของอาจารย์ถวัลย์นะมีบ้านดำ ก็หลายๆคนก็จะรู้ในเรื่องของของนรกสวรรค์ อาจารย์สลานกก็เลยทำที่นี่เหมือนกับเป็นการสรรเสริญองค์เอ่อพุทธศาสนาส่วนหนึ่งก็จะทำให้มี สีสันที่ดูสวยสดงดงามมากขึ้น ก็หลักๆก็จะทำเป็นงานงานปั้นเหมือนกันงานปั้นเหมือนของอาจารย์เฉลิมชัยที่วัดร่องขุ่นแต่ ปั้นแล้วก็ลงสีหลักๆก็จะเห็นเป็นสีน้ำเงินที่เด่นๆเลยรูปลักษณ์ของสถาปัตยกรรมที่เห็นคือทางเข้าประตูเลยเนี่ยเป็นเทพพญานาคราชมุจมุจลินกับปู่ศรีสุโธที่เอามาเป็นเป็นเหมือนกับเอามาเฝ้าหน้าประตูวัดแล้วก็เข้ามาข้างในเนี่ยตรงบริเวณด้านหน้าก็จะเห็นเป็น เอ่อเรียกไงนะมังกรนะตรงบันไดหน้าบันไดมังกรที่เราเห็นบันไดหน้าคนไทยจะจะจะทำเป็นบันไดหน้าแต่ตัวก็คือคล้ายกับมังกรของคนจีนที่เราไปวัดห้วยปากกั้งก็จะเป็นเป็นเป็นบันไดมังกรขึ้นไป ก็เดี๋ยวเข้ามาด้านในก็จะมีในตัวขององค์พระที่เป็นพระใหญ่ด้านล่างเห็นว่าตัวฐานสวยมากนะสังเกตดูตัวฐาน ลองแผนดูองค์องค์พระพุทธรูปแล้วก็ ในรูปของเอ่อจิตรกรรมฝาผนังซึ่งปกติก็จะเห็นเป็นเรื่องของพุทธประวัติโดยทั่วไปอยู่แล้วกับในเรื่องของเอ่อป่าหิมพานต์แต่ว่าที่เนี่ยทำสีได้ค่อนข้างสวย นะคะลองลองแพนดูรอบๆแล้วก็ดูสีดู ในในเรื่องของจิตรกรรมโดยทั่วไป
สวยจริงๆนะ
สวยมาก
เป็นสีฟ้า รู้สึกเย็นขึ้นมาเลย
เช้าอีกวันนะคะก่อนกลับกรุงเทพ เราพักกันที่โรงแรมไดมอนด์ปาร์คอินอยู่ในตัวเมืองเชียงรายจ้า
ตอนนี้นะคะเราก็จะมากินอาหารเช้านะคะที่ของที่นี่อ่าเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะตามโรงแรมเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ เอ บี เอส
มีบ้างหรือบางทีก็เป็นแบบเป็นอะไรนะ
ใช่
ข้าว ไข่กับฮอทดอกอะไรอย่างนี้เออ
เออใช่แล้ว
แต่วันนี้เป็นร้านบุฟเฟ่ต์
แล้วรอพี่คนนึงอยู่แต่แบบพี่คนนึงยังไม่มาแล้วก็
ใช่เขาแต่งหน้าอยู่
อาจจะเข้าไปกินกันก่อน ลองเข้าไปดูกัน
<laughs> งั้นเดี๋ยวไปดูกัน
เราอยู่กันที่ไหนคะพี่ใจ
อยู่ที่สิงห์ค่ะ
สิงห์บุรี
สิงห์ปาร์ค
<laughs>
ยังอุตส่าห์เล่นเนอะ
อ้าวป่าป่าป่า
ป่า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 
ป่าป่า
มาถึงนี่แล้วนะคะ จังหวัดเชียงรายเจ้า
เชียงรายนะจ๊ะ
นะคะ ก็ เอาจาก
ไม่ได้อยู่เชียงใหม่นะ ต้องนึกใหม่ ต้องอยู่เชียงเชียงราย
เอ่อถ้าเกิดคุณคุณดูคลิปเราตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกคุณก็จะรู้สึกงงๆว่าตกลงอีพวกนี้ไปไหนกันมาบ้าง
<laughs> จะอยู่สิงห์บุรีก็ได้
วันนี้เชียงรายนะคะ วันนี้เชียงรายวันสุดท้ายของเชียงรายค่ะ
<laughs> เอ อ
นะคะ
มา
ก็ระหว่างออกจากที่พักมานะคะต้องกลับกรุงเทพนะคะ ก็จะล่องมาก็จะผ่านตรงนี้ค่ะทางทางที่จะผ่านลงไปอำเภอแม่ลาว
แล้ว สวนสวนสวนเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม
เพราะว่าทุกคนที่มาเชียงรายนี่คือต้องมาที่
มันเป็นทางผ่านอยู่แล้วค่ะเป็นทางที่แบบมันอยู่ริมถนนแล้วก็เป็นสวนที่เขาขึ้นชื่อมากค่ะทุกคนรู้จักอยู่แล้วสิงห์ปาร์ค
ทุกครั้งเลยใช่ไหม
อืมแล้วแล้วที่นี่เป็นยังมายังไงคร่าวๆหน่อยได้ไหมพี่
เป็นมายังไงเหรอคะเดิมก็เป็นเป็นพื้นที่ของทางบริษัท
พอรู้ไหม
แบบบุญรอดเขาได้แหละอ่าแล้วก็เขาเดิมเขาก็มีมีฟาร์มอยู่ข้างในอยู่แล้วแล้วก็จัดทำเป็นเหมือนกับ
บุญรอดอืม อือหือ
เอ่อฟาร์มทัวร์ก็คือให้เขาไปเที่ยวเป็นลักษณะของเชิงเกษตรเชิงนิเวศอะไรเงี้ยก็จะเขาพาจะมีนั่งรถเนี่ยค่ะรถรางของทางสวน
อือหือ ไกลๆหน่อยนะทุกคน อันนี้รถแทรกเตอร์
เห็นไหม
อันนี้รถแทรกเตอร์
ข้างหลังค่ะข้างหลังนู่นค่ะนู่นนะไม่ใช่แทรกเตอร์คันนี้นะคะไม่ไหวค่ะไม่ไหว
นู่น
แล้วนั่งรถรางแล้วก็
<laughs> ทำมาสุด
เลี้ยวดีใช่ไหม
เออ เรียวดีนะ
นั่งรถอย่างนี้ไปไปเที่ยวสวน
เออ
แล้วเขาจะมีแต่ว่าเขาจะมีรอบนะวันนี้เราคงไม่ได้นั่งหรอกเพราะว่ามันใช้เวลานิดนึงแต่ต้องเสียค่าตั๋วแล้วก็ขึ้นรถ
ใช่ อื ม เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูใกล้ๆนะคะ
มีตามรอบตามเวลาแล้วเขาจะวนขึ้นไปในสวนในไร่นู่นเลยข้างบนก็จะมีห้องอาหารมีร้านอาหาร
กว้างมากจริง
มีสวนเขาไปแวะตามจุดฟาร์มต่างๆของแต่ของเขาก็จะมีทั้งของฟาร์มดอกไม้ฟาร์มผลไม้แล้วก็เอ่อฟาร์มชาเขาก็มีนะที่ค่อนข้างจะมี
ๆอืม รวมหมดเลยเนาะ
เยอะเหมือนกันรวมกันทุกอย่างของของของสิ่งเขาอ่ะนะเขามีทุกอย่างนะที่เราต้องการ
แต่เราคงไม่ได้เข้าไปข้างในเนาะ
ใช้เวลาไม่ไหวเหมือนกันนะจะรีบกลับใช่แล้วก็เก็บไฮไลท์ของเขาผ่านถนนเส้น่นี้มาก็
เพราะว่าอืมมันกว้างมากจริงๆทุกคน ใช
เนี่ยค่ะเดอะสิงห์ของเขานะคะอยู่อยู่หน้าอยู่หน้าปาร์คเขาเลย
ไปหาสิงกัน เราไปดูสิงใกล้ๆกันดีกว่า ตรงนี้อาจจะดูเล็กไป ว้าว อ้าว กลายเป็นตัวเล็ก สิงตัวใหญ่เวอร์ อ้า
ค่ะทุกคนรู้จักนะคะที่นี่คืออะไรคะ The White Temple ค่ะ
โอ
วัดร่องขุ่นของอาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์ของเรานี่เองนะคะมาเชียงรายไม่มาวัดร่องขุ่นถือว่ามาไม่ถึงเชียงรายนะครับ
้ ใช่ค่ะ นี่คือ
ไหนๆก็จะกลับแล้วค่ะวันนี้ก็แวะแวะอีกวัดหนึ่งก่อนกลับ
เป็น แลนด์มาร์ค แลนด์มาร์คเนาะ
แลนด์มาร์คแลนด์มาร์คอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของเรานะ
ที่หนึ่ง ค่ะ ไปค่ะ เดินกันไปเลย ค่ะ เราเดินกันเข้ามาแล้วนะคะ นี่นะคะ อาณาจักรศิลปะของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นะคะ ทุกคน อลังการมากนะ อลังการสมความเป็นแกจริงๆเนาะพี่เนาะ
จากรูปลักษณ์ที่เราเห็นนะจากตัวพระอุโบสถแต่ว่าด้วยความที่อาจารย์จะทำมาก่อน เอ่อรูปลักษณ์ของตัวงานเป็นงานปูนปั้นเหมือนกันที่เมื่อวานเราไปที่วัดร่องเสือเต้นมาเมื่อวาน
ใช่ใช่ใช่
เพราะ สลานกหรืออาจารย์อาจารย์สลานกเนี่ยเป็นลูกศิษย์แกเคยมาช่วยแกทำวัดร่องขุนนี่แหละ
อ
ตอนที่เปิดวัดร่อืงขุนทำใหม่ๆกับอาจารย์เฉลิมชัยแล้วก็เอ่อท่านก็เลยไปทำที่ที่ของของพื้นพื้นที่ของแกที่ตรงบริเวณ
ม
เอ่อฝั่งริมน้ำตกฝั่งนู้นของอาจารย์สลานกนะคะก็แนวการทำเป็นเป็นใช้ว่าเป็นการทำงานประติมากรรมดีกว่าว่าทุกอย่างมาจากการปั้นทั้งหมดไอ้ส่วนตรงเนี้ยที่เราเห็นกันเนี่ยงานปั้นคืออะไรคือการปั้นปั้นพวกเนี้ยปั้นปั้นแล้วก็มาปะเอามาติด
อืม
เอามามาเป็นชิ้นๆแล้วก็มาติดติดกันไม่ได้แบบว่าก่อขึ้นมาเป็นรูปทรงอย่างเงี้ยทั้งก้อนเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอ่าดูจากอันนี้ก็ได้งานงานปั้นคืออะไร เนี่ยแต่ละชิ้นปั้นแล้วก็เอามาต่อปั้นแล้วก็เอามาต่ออย่างเงี้ยเนี่ยปั้นแล้วก็เอามาต่อ เป็นงานปั้นแล้วงานเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างจะอ่อนจะเรียกว่าอ่อนช้อยอะถ้าเราสังเกตมันจะมีทั้งตัวโครงโคนที่แบบว่าดูน่ะดูแข็งแรงแล้วก็ค่อยๆอ่อนโค้งขึ้นไปแล้วก็มีตัวบนตัวย่อต่างๆนี่จะเป็นงานปั้นซึ่งงานของอาจารย์สมชัยค่อนข้างละเอียดแล้วก็สวย
ดูไหมเบอร์ไหม เอาเบอร์
ซึ่งวันที่เราเห็นว่าร่องเสือเต้นเนี่ยของของอาจารย์สลานกก็คล้ายๆกันแต่เขาจะเน้นสีในในเรื่องของของหลักธรรมของพุทธศาสนาที่ที่บรรลุแล้วนะคะแต่อาจารย์เฉลิมชัยจะเน้นเรื่องของการ
อืม
การทำทำความดีความชั่ว การทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองจะเรียกว่าผู้ภาษาชาวบ้านคือพยายามพัฒนาตนเองอ่ะให้ข้ามพ้นกิเลสทั้งปวงอ่ะเพื่อขึ้นไปสู่สวงสวรรค์หรือบรรลุในส่วนของ
อืมฮึ
ทำทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วประมาณนั้นนะคะ
เหมือนเป็นสีขาวอะเนาะ
ก็ระหว่างนี้ที่เราเดินขึ้นไปอันนี้คือนาทีนาทีสีทันดรหรือว่าน้ำล้อมรอบแล้วก็ทางขึ้นไปก็จะเป็นการข้ามไปข้ามนรก นรกก็จะมีการทำเป็นตัวกิเลสพยายามเอามือมาดึงพวก
อ๋อ
พวกกิเลสทั้งหลายเอาดึงมาดึงเรามาล้างเราเวลาเราทำอะไรเหมือนเราดูการ์ตูนไหมจะมีสองตัว คอยกระซิบเราตัวดีกับตัวร้าย
อ๋อ ใบบัวใบบอนอารมณ์ประมาณนั้น
อ่าเมื่อไหร่ที่เรา อารมณ์ประมาณนั้นถ้าตัวร้ายมัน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 ทำให้เราแบบ กลับมาอยู่กับมันได้เมื่อไหร่นั่นคือคุณกลับไปลงนรก
เราแพ้แล้วเออ
อ่าพอเวลาคุณเดินเข้าไปถ้าเกิดสมมุติเป็นการ์ตูนไอ้พวกนี้ก็พยายามดึงคุณถ้าคุณหนีมันไม่ได้เนี่ย
ก็ตกนรกไป
คุณก็จะลงมาอยู่กับมันคือตกนรก
อืมตกนรกเลย
คือคนเราต้องพยายามหนีกิเลสให้ได้แล้วเดินผ่านบันไดที่จะพยายามทำตัวเองขึ้นไปอยู่สวงสวรรค์ด้านบน
อืม เสียดายเนาะแต่ข้างในเรา
สวยมากสวยมาก
ถ่ายถ่ายคลิปไม่ได้
ช่วง ช่วงช่วงที่แผ่นดินไหวเมื่อหลายปีที่แล้วก็ยอดด้านบน แตกหลายตัวเดี๋ยวเราเข้าไปอาจารย์น่าจะซ่อมแซมมาแหละมีร้าวเหมือนกันแต่อาจารย์ก็น่าจะปรับอะไร
แต่เราถ่ายข้างในได้เหรอแม่
ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายได้แค่ตรงสะพานแค่นี้
เออถ่ายได้แค่รอบๆน่าเสียดายไม่งั้นเราจะได้แบบพาให้คนที่ดูคลิปเอ่อที่ดูนี้เราจะได้เข้าไปดูด้วยกัน
แต่ข้างในก็อย่างที่รู้ว่าเวลาการสร้างพระอุโบสถหลักๆแต่ก่อนก็จะมีการทำจิตรกรรมฝาผนังใช่ไหม
ใช
จิตรกรรมฝาผนั่งก็จะเป็นเรื่องของพุทธประวัติเรื่องของเทพยดาตามชั้นชั้นชั้นรถร้านเอ่อรถชั้นหลั่นหลั่นกันมาเนี่ยแต่ข้างในของอาจารย์สมชัยจะมี เอ่อจิตรกรรมฝาผนังที่มีรูปอุลตร้าแมนมีรูปแบบโดเรมอนมีอะไรที่แบบถ้าเราเคยเห็นที่แบบฉีกเกาะมาเป็นเป็นฮีโร่ในสมัยปัจจุบัน
อ๋ออะไรที่ฉีกกรอบไปเลยใช่ไหมเออ
อาจจะเข้าไปดูแต่ว่าคงถ่ายให้ไม่ได้นะเข้าใจไหม
อืม เออไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ที่ต่อไปนะคะ เราก็มากันที่อาณาจักรชาค่ะ นั่นคือไร่ชาฉุยฟงค่ะ ถือว่าเป็นไร่ชาที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ที่หนึ่งในจังหวัดเชียงรายเลยก็ว่าได้นะคะ ที่เขาก็จะมีโรงผลิตชาส่งออก ยิ่งใหญ่นะคะ อลังการมากค่ะทุกคน ไม่แวะไม่ได้จริงๆค่ะ
ทำอะไรกันอยู่คะ ตอนนี้เราอยู่
อยู่เนี่ยค่ะไร่ชาฉุยฟงนะคะ
ใน อยู่ในส่วนของ
ก็เป็นตัวเบเกอรี่
อ๋อตรงนี้เป็นเบเกอรี่
อ่าก็มีเค้กมีชาหลักๆคือเน้นชาที่นี่จะเมนูชาเยอะมากชาอูหลงอูหลงแก้มอ่อนต่างๆชาหมูนี้
ใช่ ใช่
ก็เป็นเค้กชา
นี่นะคะ แล้ววันนี้เราจะสั่งจะสั่งอะไรพี่
มาถึงเราก็จะมีตัวนี้ให้ใช่ไหม
นี่
อ่าเดี๋ยวก็จะจดรายการต่างๆ
นี่ปากกา
กินอะไรบ้าง
ใช่ เยอะมากเมนู
แล้วพอไปสั่งเราก็จ่ายเงินนะคะ
ใช่